จัดมาดิ
เอาละครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ G'Channel แล้วครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม RoV กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวน้องไวโอเลตนะครับผมซึ่งก็เป็นลูกรักของผมด้วยนะฮะสำหรับน้องไวโอเนี่ยรู้สึกว่าจะโดน nerf มานานแล้วนะครับผมแต่ว่า GM เนี่ยได้สรรสร้างไอเทมชิ้นใหม่ขึ้นมานั่นคือ The Morning Star นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาออก The Morning Star กับน้องไวโอนะครับแล้วก็เซตไอเทมเซตนี้นะครับแล้วก็ rune เซตนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไวโอเลตเนี่ยจะแรงสักแค่ไหนนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับผมจังหวะนี้เราก็มาเติมเลนล่างของเราเช่นเคยนะครับผมซึ่งโรมี่ของเราตานี้เนี่ยก็เป็นกิลเดอร์นะครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็เจอกับโจ๊กเกอร์แล้วก็มีแน่นะฮะลอยเข้าไปนิดนึงนะครับผมอุ๊ยเราเหมือนวีร่าจะมา
สวัสดีครับ
ดีนะวีร่าไม่จุ๊บใส่เรานะผมโอเคแล้วจังหวะนี้เหมือนคริซี่จะมาเติมนะฮะอุ๊ยสวยกิลเดอร์จังหวะนี้แล้วมีนาก็หายไปดิจ้าจังหวะนี้โอเค เดี๋ยวได้ first blood เป็นที่เรียบร้อยจังหวะนี้เจ็บครับผมรีเลือดก่อนนะ โอเคแล้วเหมือนวีร่าจะหนีไปไหนละจ้าวีร่าจะหนีไปไหนละจ้า
สองนาฬิกาปัดขวายิงสว่าง
ทำไมเราถึงไม่ได้ kill จังหวะเมื่อกี้
กูไม่เข้าใจกูงง
เคลียร์ wave ไปครับจังหวะนี้ โอ้โหสวยครับปล่อยโจ๊กเกอร์แอบปล่อยน้องโจ๊กไปนะผมอุ้ยจังหวะนี้เข้ามาเยอะกันซะเหลือเกิน
จัดมาดิ
เอ๊ะ ผมต้อง flicker มาหรือเปล่าโอเคไม่เสีย flicker อุ้ยจังหวะนี้ยืนนิ่งแบบนี้ก็หายไปดิจ้าแล้วจะตาย เรากิ้งช้าไปนิดนึงนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเราน่าจะได้ kill เมื่อกี้ แล้วจังหวะนี้จะหนีไปไหนละจ้าน้องโจ๊ก ไหนไม่แน่จริงนี่ว่าโจ๊กเกอร์หรือโจ๊กหมูเนี่ยโอเคครับจังหวะนี้เราฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมแล้วเหมือนมินาก็มาดิจ้ามีนาก็มาดิจ้าเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่า
จัดมาดิ
flicker มาจังหวะนี้ ulti ยัดหน้าเข้าไป หายไปเลยนะครับผม สวยงามพอดีนะครับคริซี่เมื่อกี้ อุ้ยเราออกมาก่อนนะผมเดี๋ยวโดนวิราจุ๊บแล้วรู้เรื่องนะฮะ
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอเคผมได้ถุงมือ2ชิ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมน่าจะขึ้นเป็น The Morning Star ได้เลยนะจังหวะนี้แล้วโจ๊กเกอร์จะเอาหรือเปล่าอุ้ยเราโดนดึงอุ้ยจังหวะนี้สวยครับคิวเดอร์ อุ้ยเราเหมือนวีราจะจุ๊บใส่เพื่อนเราเราจะแค่แค้นนายเอง
สองนาฬิกาปัดขวายิงสว่าง
ทำไมเราถึงไม่ได้ kill จังหวะนี้ มันต้องเสีย self ซะเหลือเกิน โอเคครับเคลียร์ wave ไปนะครับผมวีล่ามาเราเล่นในป้อมไว้อุ้ยเราเหมือนเพื่อนเราจะเข้าจังหวะนี้โอเคสวยครับผมแอบรัดเพื่อนไปจังหวะนี้ มีความยิ้มอ่อนเล็กน้อยเราเหมือนเพื่อนจะมีประเด็นช่วยเพื่อนไปจังหวะนี้
จัดมาดิ
ก็มาดิจ้าก็มาดิจ้าโอเคสวยแล้วจังหวะนี้จะหนีไปไหนพวกนายจะหนีไปไหน อุ๊ยลำมิหนาจะหนีไปไหน เดี๋ยวผมเคลียร์กลางนะผม เราให้แพนด้าเก็บงานไปนะฮะ โอเคสวยงามนะครับแพนด้าโอเคครับจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นเรารีบวิ่งมาเติมนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วเหมือนวอลคาร์จะเปิด ulti นะระวังดีๆนะผมแล้ววอลคาร์ลงจากมาแล้วนายเสร็จแน่นายเสร็จแน่ตีแน่
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
รีบลงมาไวอย่างนี้ก็เสร็จสิจ้าโอเคจังหวะนี้แอบลอยบ้านเข้าไปครับผมอยู่ไกลๆไว้นะเนี่ยเวลาเล่น carry เราอยู่ไกลๆเข้าไว้เราก็ได้ kill เหมือนกันเราวอลคาร์ขี่มาแล้ว <laughs> เรารีบหนีทันทีจังหวะนี้มีนาก็มาดิจ้าโอเคสวยครับแพนด้า โอ้ย wave เราหมดพอดีนะครับผมจังหวะนี้แอบลอยบ้านเข้าไป ไม่แรงเลย โอเคจังหวะนี้เหมือน wave จะเข้าบนนะครับผมแล้ววีล่าเขาอยู่ <laughs> ผมจะแลมไม่ได้โอ้จังหวะนี้เปิด
ตอนนั้นนาฬิกาปัดขวายิงสว่าง
ulti เข้าไป
เอาบัมบัมมันน่ะ
ยัดหน้าโจ๊กเกอร์ไปเลยนะครับผม จังหวะนี้โอเคแล้วเหมือนเขาจะหนี เสียดายครับผม ผมบอกเลยนะถ้าผมมี flicker นะผมได้ double kill นะครับเมื่อกี้ โอ้ยเสียดายจริงๆนะฮะ
ไอ้กระจอก
โอเคแล้วเหมือนเพื่อนเจ้า dark กันหรือเปล่าครับผม โอเคได้เพื่อนได้โจมตีก็โจมตีเรามาแล้วเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว โอเคครับจังหวะนี้ช่วยเพื่อนเอา dark ไปนะครับผมเราจะได้จบบ้านเขาสบายๆนะ โอเคเราได้ dark เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราน่าจะจบบ้านเขาได้นะ โอเคจังหวะนี้เรารอ dark วิ่งมานะผมเราดันบนรอนะครับ แล้วเหมือนเขาจะมากัน2ตัว อุ๊ยมา3แล้วมา3แล้วอุ้ยหลบหลีกแบบดิจิตอลออกมาจังหวะเมื่อกี้ โอเคแล้วเหมือน wave จะดันนะครับผมเราลอยบ้านเข้าไปเราลอยบ้านเข้าไปโอเคเขาขี่มาแล้วเรารีบออกมา จะเห็นว่าวอลขาดไม่ค่อยกล้าเข้านะครับผม เขากลัวนะจังหวะนี้ โอเคแล้วเหมือน dark เราจะมาถึงแล้วจังหวะนี้ ไม่โดนใครเลย มาเราได้ Bow of Slug แล้วนะครับผม
จัดมาดิ
จังหวะนี้ก็มาดิจ้าใครก็ได้ใครหน้าไหนก็ได้ก็มาดิจ้าซานี้ก็มาดิจ้า โอเคจังหวะนี้ damage เราสุดแล้วก็มาดิจ้าก็มาดิจ้าจะเอาหรือเปล่ามีนะจะเอาหรือเปล่า เฮ้ยแล้วยานไม่ เพื่อนเราตายหมดจังหวะนี้ก็มาดิครับผมโจ๊กเกอร์โอเคแล้วมีนะโอ้โหเราจะรอดหรือไม่มีนะก็มาดิจ้าก็มาดิจ้าก็มาดิจ้ามีนะก็มาดีเอาหรือเปล่าก็มาดี มีนะมีก่อเกิดครับผม เกือบหล่อแล้วนะครับผมเมื่อกี้ถ้ามีนาไม่มีก่อเกิดนะบ้านเขาน่าจะแตกนะครับโอเคจังหวะนี้เดี๋ยวเราเอาใหม่ก็ได้นะผมโอเคเคลียร์ wave ไปครับจังหวะนี้ ตานี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยมีตัวล้วงไม่ค่อยมีตัวที่มันหายตัวนะครับแล้ววีราโอเค สวยครับผม แอบรัดแพนด้าไปนะแพนด้าเกือบตายนะผมจังหวะนี้ โอเคเราแพนด้ากลับไปเติมเลือดเรียบร้อยแล้วเหมือน wave เราดันนะผมเราจะเล่นได้หรือเปล่าเปิด ulti เข้าไปแล้วเหมือนคริซี่ระวังนะคริซี่ แล้วซานิสมาแล้วก็มาดิจ้าซานิสก็มาดิจ้าเอ๊ะก็ไม่เท่าไรนี่นะ เนี่ยครับผม ของเราถึงแล้วเรากิ้งยิงซานิทีแบบซานิหายเลยนะครับโอเคจังหวะนี้ระวังวอลขาดเขาใช้ skill ใส่เรานะฮะ โอเคแล้วเหมือนเพื่อนจะเล่นหรือเปล่าเพื่อนไม่เล่นนะครับผม เราเอาล่างดีกว่าโอเคล่างเขาแตกแล้วแล้วโจ๊กเกอร์ก็มาดิจ้าโอเคเราเล่นได้เพื่อนจัดเลยจัดเลยก็มาดิครับผมก็มาดิก็มาดีแล้วโจ๊กเกอร์จะหนีไปไหนโจ๊กเกอร์หนีนะจังหวะนี้ก็จบบ้านสิครับผม โอเค เราเป็นอีกครั้งที่ชัยชนะในครั้งนี้เป็นของพวกเรานะครับ ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่ G'channel พวกนี้นั่นเองนะจ๊ะจะไม่ MVP ได้ไงแรงสักขนาดนี้โอเคครับสำหรับสกอร์ตานี้ก็อยู่ที่ kill 9ตาย2 assist 11นะครับสกอร์โดยรวมก็อยู่เป็นอันดับ 1 ของทีมเลยนะครับผมแรงจัดจ้านนะฮะโอเคครับสำหรับเซตไอเทมผมก็จอกประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับน้อง ไวโอ นะฮะซึ่งถึงแม้ว่า ไวโอ เนี่ยมันแบบจะถูก nerf มาหลายซีซั่นแล้วนะแต่ว่าด้วยเจ้าไอเทมชิ้นใหม่เนี่ยทำให้ ไวโอ เนี่ยสามารถกลับมา god ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วเราออกของแบบนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับแรงจัดนะครับผมมีแต่ของแบบเร่ง damage เร่ง damage ทั้งนั้นเลยนะจะสังเกตได้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันไม่มีตัวที่แบบวิบวับหายตัวได้นะผมที่จะมาล้วงเรานะดังนั้นเนี่ยตานี้ผมเลยออกของสุดแบบนี้เลยนะครับผม damage ล้วนไปเลยนะฮะมันจะได้แรงๆนะครับผมสำหรับตาไหนเนี่ยที่มีตัวล้วงนะครับตัวที่หายตัวได้ที่พร้อมจะมาล้วงเราเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นออกกอเกิดแทนได้นะครับผมโอเค damage ความเสียหายตานี้ก็จะอยู่ที่ 27.8% เลยนะครับ ผม
Oh my God.
ก็ถือว่าแรงประมาณหนึ่งเลยนะฮะโอเคครับสำหรับการรีวิวน้อง ไวโอ กับไอเทมชิ้นใหม่ The Morning Star ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าแรงจัดนะครับผมซึ่งไอเจ้า The Morning Star เนี่ยอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปนะครับก็คือมันช่วยประหยัดในเรื่องการออกของของ carry ได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับผมประหยัดการออกทั้งมุรามาสะคู่กับสนิทสติงออกมุรามาสะคู่กับทารอนอะไรแบบนี้นะครับผมเราออกแค่เจ้า The Morning Star ชิ้นเดียวเนี่ยโอ้โหรู้เรื่องนะครับแล้วก็ออกไอเทมชิ้นอื่นไปเลยนะครับผมก็จะเสริม damage ให้ตัวเราเนี่ยตีแรงยิ่งขึ้นนะแล้วก็ประหยัดช่องในการออกไอเทมมากขึ้นนะครับผมทำให้เราสามารถออกไอเทมอื่นได้มากขึ้นนะ สำหรับใครที่ดูมาจนถึงณจุดนี้ก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้งามๆด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมแล้วเจอกัน
บอกว่าไอ้จะดุน